บัตรเครดิตเป็นเรื่องที่ทุกคนสนใจ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าใช้บัตรเครดิตยังไงเนี่ยไม่ให้เป็นหนี้ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยที่พี่มีปัญหาพอเศรษฐกิจไม่ดีเรามีหนี้คอนโดใช่ไหมคะ แล้วก็หนี้รถแล้วก็หนี้บัตรเครดิตสองใบ ตอนนั้นพี่ยอมตัดแขนตัดขาเพื่อเอาชีวิตไว้เพราะมันไม่มีเงินเลยแล้วมันแย่เราก็ยอมให้ธนาคารยึดคอนโดเราก็ยอมให้ธนาคารยึดรถ แล้วบัตรเครดิตก็ไม่มีเงินจ่ายก่อนที่เราจะทำบัตรเครดิตเนี่ยอยากจะให้ทุกคนสำรวจตัวเองก่อนนะคะว่ารายรับรายจ่ายของเราในแต่ละเดือนเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็เขียนออกมารายได้เนี่ยควรจะมากกว่ารายจ่าย ถึงจะสมควรทำบัตรเครดิตไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นเราจะ ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแล้วก็ใช้จ่ายเกินตัวอาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องบัตรเครดิตเหมือนที่มีปัญหาอยู่มากมายในขณะนี้ค่ะอย่างเช่นค่าบ้านค่ารถค่าน้ำค่าไฟ ค่ากินค่าโทรศัพท์ ส่วนใหญ่เราจะมีซื้อสินค้าฟุ่มเฟือยไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ารองเท้าอันนี้ก็คือต้องเผื่อไว้จำนวนหนึ่งซึ่งเราจะต้องเผื่อไว้ให้ตัวเองว่าต่อเดือนเนี่ยเราสามารถจ่ายตรงนี้ได้เท่าไหร่แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมเรื่องของเงินออม ถูกไหมคะเราต้องมีเงินออมให้กับตัวเองทุกเดือนหลังจากที่เราทำรายรับรายจ่ายออกมาแล้วใช่ไหมคะถ้าสมมุติว่ารายรับรายจ่ายเราเนี่ยเท่าๆกันหลายคนก็จะถามว่าอ้าวอย่างเงี้ยแล้วยังทำบัตรเครดิตได้ไหม ถ้าเท่ากันทำบัตรเครดิตได้แต่เราต้องมีวินัยอย่างมากในการใช้จ่ายและถึงแม้ว่าไม่ใกล้เคียงกันเนี่ยก็อยากจะบอกเหมือนกันนะคะว่าเราต้องมีวินัยในการใช้จ่ายเพราะว่าถ้าเรามีวินัยในการใช้จ่ายแล้วเนี่ย ถ้าเราใช้บัตรเครดิตอย่างชาญฉลาดเราจะได้กำไรหรือว่าเราจะได้ประโยชน์จากบัตรเครดิตอย่างมากค่ะพอบอกว่ามีประโยชน์หลายคนก็จะถามว่าประโยชน์ที่เราจะได้จากบัตรเครดิตคืออะไรคือเวลาที่เราไปรูดบัตรเครดิตซื้อสินค้าใช่ไหมคะหลังจากที่เรารูดไปเนี่ยเราจะได้รูปแบบของเงินคืนหรือ cashback สะสมแต้มแลกซื้อของส่วนลด เปอร์เซ็นต์ต่างๆอันนี้ก็คือจะเป็นประโยชน์กับเราหลังจากที่เราสำรวจเสร็จแล้วนะคะทีนี้เราก็ไปทำบัตรเครดิตหลังจากทำบัตรเครดิตเสร็จแล้วนะคะมาดูกันค่ะว่าการใช้บัตรเครดิตเนี่ยเราจะใช้ยังไงให้สนุกมีประโยชน์แล้วก็ไม่เป็นหนี้ค่ะหนึ่งค่ะต้องจำรอบบิลตัวเองให้ได้ สองต้องจ่ายรอบบิลให้ตรงแล้วก็ต้องจ่ายเต็มจำนวนค่ะเต็มจำนวนยังไงสมมุติว่าเดือนนั้นเนี่ยเรารูดไป ห้าพัน ก็ต้องจ่าย ห้าพัน ถ้ารูดไป เจ็ดพัน ก็ต้องจ่าย เจ็ดพัน พอเมื่อไหร่ที่เราจ่ายขั้นต่ำเนี่ยนะคะเราจะเสียดอกดอกบัตรเครดิตแพงมากค่ะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแนะนำให้จ่ายเต็มจำนวนถ้าเราจ่ายเต็มจำนวนแล้วเราก็จ่ายตรงเวลาเนี่ยก็เหมือนกับเรายืมเงินธนาคารมาใช้แล้วเราก็ไม่เสียดอกเบี้ยด้วยค่ะสามนะคะต้องตรวจสอบโปรโมชั่นตลอดเวลาสมมุติว่าเราทำบัตรเครดิตกับธนาคารไหนก็แล้วแต่มันก็จะมีโปรโมชั่นออกมาตลอดใช่ไหมคะให้เราอะมันตรวจสอบโปรโมชั่นค่ะอย่างเช่นสมมุติเขามีโปรโมชั่น กินข้าวฟรีหรือว่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมีส่วนลดซื้อเสื้อผ้าซื้อรองเท้า ถ้าแบบนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยใช้บัตรเครดิตได้อย่างสนุกมีความสุขแล้วก็ไม่เครียดด้วยค่ะ อันนี้คือการใช้บัตรเครดิตให้สนุกได้ประโยชน์แล้วก็ไม่เป็นหนี้นะคะ แต่สำหรับใครที่ใช้บัตรเครดิตไปแล้วใช่ไหม แล้วตอนนี้เป็นหนี้แล้วเราก็เครียดเราไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง อี พี หน้ามาฟังกันค่ะว่าจะมีวิธีการแก้ปัญหาหนี้บัตรเครดิตสำหรับคนที่เป็นหนี้ไปแล้วเนี่ยยังไงบ้างค่ะ